นวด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 ทำอะไรอ่ะคิดวะกำยังฝึกนวดอยู่ฮะเออเหรอถ้าจุนตาจุนใหญมาจะได้นวดนวดให้ไง้นวดให้มีก่อนเลยได้ไหมปวดหลังมากเลยอตอนเนี้ย ไมคะก็ไม่ภูมิใจเท่าไหร่เพราะว่าหนูปากเหม็นโอ๊ยแม่แม่มาแม่มาว่าหนูปากเหม็นแบบนี้ตาไหนมาซื้อของช้ามากชื่ออะไรมาฝากไหมไม่ได้ซื้อทาไมไม่ซื้อแน่แหนอย่าวอยวายทำไมต้องดุไม่ไม่ได้ดุเียใจนะ

ไปเพอเจอนะคะได้ไม่มีวันฟ้ามรักกันไม่ได้